คุณรุ่งสุริยาก็แล้วกันนะ รุ่งสาวพิการเพชรบูรณ์เหรอว้าวอายุ 42เหรอ รุ่งชอบฟังเสียงตีขันค่ะ ถ้าชอบ ไม่ดีอ่ะไม่เข้าอ่ะนะ รู้สึกยังไงดีกว่า โอเคไหม ทำให้ร่างกายรู้สึกเปลี่ยนแปลงจากไม่ดีมาเป็นดี นะจากอ่อนแอมาเป็นแข็งแรง อย่างนั้นน่าจะเก็ตมากกว่าจะดีมากกว่านะครับขอให้ใช้เซนส์นี้ก็แล้วกันนะ ไอ้คำว่าชอบหรือไม่ชอบเนี่ยฟังมาเยอะแล้วล่ะนะเราจะก้าวข้ามความชอบ แล้วก็ไม่ชอบ มาถึงสิ่งที่ต้องการ โอเคนะทั้งด้านสุขภาพร่างกาย ถ้ามันฟื้นฟูดีขึ้นเร็ววันกลางคืนก็แปลว่าเสียงที่ลุงเคาะเนี่ย สิ่งที่คุณรุ่งจะได้ เข้าหูสู่ขั้วหัวใจ มันจะเกิดการเผาไหม้สันดาป ไอ้ตรงนี้นะฮะเรียกว่ากำลังหรือว่าพลังงานภายในมันทำงาน แล้วทำให้ออกจากจุดศูนย์กลางภายในร่างกายแล้วมันจะแผ่ไปทุกเซลล์ทุกเนื้อเยื่อ ไปหาผิวหนังข้างนอกเลยแปลว่ามันได้ทั้งหมด ทั้งร่างกายทันทีเลยนี่คือความมหัศจรรย์ของไอ้เจ้าเสียงที่คุณฟังเนี่ยจริงๆมันปลายสุดของเสียงเนี่ยภาษาฟิสิกส์เขาจะเรียกว่าโฟนอนแปลว่าพลังงาน โอเคนะ ไอ้สุดพลังงานตรงนี้แหละมันจะกลายเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ นะขอให้เข้าใจตามร่องรอยนี้กันแล้วกันในเบื้องต้น แต่ที่แน่เอาความรู้สึกใช้ โอเคนะเดิมไม่ดีบัดนี้มันดีคล่องเนื้อคล่องตัวด้วยก็จะได้ทำการฟื้นฟูตัวเองได้อย่างดีและมีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ได้ความประกันใดเดินได้เมื่อไหร่ หรือดีขึ้น มากกว่านี้ใดก็ตามทีอย่าลืมสื่อสารติดต่อกันมาตลอดนะครับ Thank you very big ก็เชื่อว่าได้รับประโยชน์ร่วมกันจบข่าวครับผม